แล้วรถพี่นี่จะเอารถอะไรลากขึ้นได้นะ เมม ลีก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  เราจะไปทางไหนหนู สวย หลบเด้อพี่น้อง โอ้ มาตรฐานจัดครับ คนเยอะจัดนะทุกคน หาทางใหม่หาทางใหม่ ล็อกลูกไปแล้ว ดันลูกไปเลยอ่ะ ไป เยียบ โอ้ โอ้ เออจบเด้อ อ้าวเรียบร้อย โอ้ เรียบร้อยเลยครับ งานเข้า แล้วรถพี่นี่จะเอารถอะไรลากขึ้นได้นะ เมม อู้พังพัง โอ้โหแห้งใช่ไหม ไปว่าไหนเสียวะจมเลยวะ ทางเขาพามาไม่มา เรียบร้อย
โอ้แต่กล้องจะเดินชนกันเลยเยอะเหลือเกินเนี่ยแต่กล้อง
เอาไงดีครับท่าน
จมเลยครับ จมเลย ด้วยดินมันเปียกด้วยเลย
เออ
ก็อย่างนั้น
มันจมไง
ให้ลิดให้ลิดก่อน
ให้ลิดลืมลิดเลย
<laughs> กำเลย
ว้าตายว่ะตายอยากโวย โอ้ สามสิบตันดูเลยครับ ช่วยเลย
จะเอาขึ้นยังไงนี่
เลยนั่น
เอาหกล้อดึงบ่
ขวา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  พอพอพอ เพิ่งออกบอก
คันใหม่เทียบ
เก่าแล้วนะ
เขานอก บิ้วไปบิ้วไปหรือเปล่า เขาในไม่นอก
อีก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  อีก โอ้ เลยตรงก่อนเด้อตรงก่อน ตรงก่อนตรงตรง ฮะน้ำมาจากไหนจ๊ะ นุ น้ำมันขึ้นไปครับพ่อหนู
น้ำขึ้นไปเหรอ
ใช่ครับท่อครับนั่นแหละท่อ เริ่มเป็นหลุมแล้ว เออเขาไม่เก็บผ้าบ่
ไม่น่าจะเก็บแล้ว
คันสุดท้ายป่ะนี่ ใช่ไหม
น่าจะสุดท้ายแล้วแหละ
ตรงตรง อ๋อ เลยเลยเลยเอกเอกเอก เอกเอก เอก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  เออเอกเอกเอก เอกเอก อ๋อยกไม่ได้พอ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  โอ้ขนาดใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวยังปราดอ่ะเนาะ เอกเอกเอก เอกเอก ตรงก่อนเด้อ เอก เอกเอกไปเอก เอกเอกเอก เอกเอก นู่ใครปิดน้ำจ้ะ ฮะใครปิดน้ำ
ไม่รู้หรอก
โอ้ นายพระรง คันสุดท้ายแล้ว หมดแล้วยัง เสียงมันหอนนี่หว่า สี่เจ็ดอะ สี่เจ็ดหอนอย่างแรงอะ แรงไม่มีตกเลยอะเทอร์โบตัวเนี้ย ของผมมันเป็นโบแปรผันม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 ันจะหมดก่อน มัน ไม่รู้ว่า สี่สิบเก้ามันต้องใช้ ปั๊มของหกสองหรือเปล่านะไม่แน่ใจ มีใครใส่บ้างก็แนะนำหน่อยนะครับ ใช้ดีไหมหรืออะไรยังไงนะครับแนะนำหน่อยสี่เก้าใส่ปั๊มลูกไหนใส่อะไรยังไงนะครับของรถสี่เก้านะครับ
ตรงนี้เป็นโบ
ของรถสี่เก้า
ใช่โบไหมพี่
ใช้ นี่เราก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับงานบุญ ต่อไปก็